返してみせる。あの世界。
กำลังไปช่วย
ものが。
You have defeated an enemy.
The moon parts from the con.
Shut down. Been defeated. Your team has destroyed a tower.
After
โอเคก็กลับจะไปพบกับรายการเปิดโปร Channel อีกครั้งนึงนะ ห่างหายไปค่อนข้างที่จะนานนะ ประมาณเกือบอาทิตย์เลยมั้งที่ไม่ได้เล่นเกมนะ ก็มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์ว่าเฮ้ยอาเรนมัน buff skill หนึ่งแล้วนะพี่มาดูหน่อยสิมันเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างก็คือ <laughs> เออกูก็แบบไม่รู้จะตอบยังไงนะยังไม่ได้เล่นเลย เออเฮ้ยเกือบไม่ได้เล่น ผมว่าผมเปิดเลยดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เล่นนะอาเรน buff มาใหม่เดี๋ยวคนแย่งเล่นเยอะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เฮ้ยมี skin ฟรีว่ะ skin คิริโตะเล่นได้ไหมเนี่ยโหเล่นไม่ได้อีกแค่สอง skin ก็เสียใจด้วยนะครับน้องๆมาดู buff อะไรมานะเอฟเฟกต์ลดความเร็วตัวเองขณะใช้ skill หนึ่งลดลง คืออะไรวะลดความเร็วตัวเองในขณะใช้ skill หนึ่งลดลง เหี้ยอะไรครับเนี่ยช่างแม่งแล้วกันโอเคเราจะตัดภาพไปอย่างรวดเร็วเลยดีกว่าตอนนี้เราเจอ offlane จิ้งจกดุร้ายแล้วส่วนเซต item ที่ผมจะเล่นนั่นก็คือเป็นของน้องปิกาจูนะมีรองเท้ากันซีซีดาบคีกรงเล็บคีดาบสายฟ้าเคียวแล้วก็ดาบลด damage นะโอเคเป็นเซต damage ดีๆนี่เองนะความจริงอันนี้ก็เป็นตาที่สองที่สามนะรู้สึกว่าตาแรกที่เล่นไปรู้สึกว่ามือกับสมองมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะเออแล้วทำไมบีแจนมึงเวลขึ้นมาวะมึงไปดูด buff แดงมาแล้ววะไอ้เหี้ยนี่ไงเวลนำแล้วไงวะกูได้คลิปเวลสองก่อนวะไอ้น้องอุ้ยแรงวะกูฟันตั้งหลายที skill ใส่กูสองทีเองเก็บเลือดก่อนเลยแล้วกันมาถึงก็เปิดกูเลยไอ้สัสถ้าเราแพ้นี่เราอาจจะโดนเหยียดหยามก็ได้นะมันเปิดคิริโตะคุงมาขนาดนี้แล้วโอเคครับน้องได้มังกรเล็ก
First blood. An enemy has been defeated.
เฮ้ยเหมือนเลนกลางมวยกับลอเลี้ยวน่าจะมีประเด็นกันนะไปดูหน่อยกันดีกว่าพี่มาแล้วไอ้น้องไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอ
An ally has been defeated.
เปิดโปสตาร์ปตีเฮ้ยเฮ้ยแย่ เออโอ้มันแว้นมาเลยว่ะไอ้นี่เซ็งว่ะอุตส่าห์ฆ่าได้นึกว่าจะ flicker มาอย่างเหล่ท่อสักหน่อยนะสงสัยต้องรองเท้ากันซีซีแล้วบีแจนหายนะเพื่อนหรือว่ามันอาจจะเอา Dark Slayer ก็ได้นะต้องลองไปดูหน่อยดีกว่า โอ้ห่วยเอ้ย ไอสัตว์เอ้ยลิง มึงเห็นไหมรอเรียกมันเปิดอติอ่ะเพื่อน ไปไปคู่ไอ้น้อง ความจริงเจอบิดแจเนี่ยเราควรจะออกเกาะสักชิ้นนะอู้ข้างล่างเป็นไวโอเลตด้วย ป่าเป็นอะไรนะเป็นคิวเลนไอ้เหี้ยออกเกาะสะท้อนนี่คุ้มเลยนะได้สามตัวเลย เอาไงเพื่อนมวยกูเก็บ stack รอแล้ว เอ้ยคิวเลนมาด้วยนะ เข้ามาดิน้อง เฮ้ยทำไมกูไม่ได้ยินเสียงรถเลยวะ ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูเป็นอะไรวะทำไมกูตายบ่อยจังวะเหี้ยเอ้ยเอาตรงกลางมึงไปไล่เขาตายเองวะนั่นกูว่าแล้วโดนดึง ของแม่งก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยมีแค่รองเท้ากับดีซีถุงมือขี้โง่ๆ เออเวลห้าเวลเจ็ดสตาร์เบอร์ทีม เฮ้ย ก็มานี่ครับขี้แตกนะฮะหกเก้าแปด สำหรับใครที่เล่นอาเลนแล้วไม่ออกคีนะบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเบานะค่อนข้างจะอ่อนนะกูบอกเลยนะไอ้สตาร์เบิร์ดทีมแล้วก็ฟันเป็นช็อตสุดท้ายที่ปล่อยคลื่นดาบไปอ่ะมันติดคีได้นะเว้ย ถ้าคือมึงเล่นสายคีแล้วมึงแบบปล่อยเป็นวงกว้างนี่คือร่วงหมดเลยนะ สูงสุดมันน่าจะได้ประมาณ สี่พัน กว่ามั้งถ้าเล่นคีออกแล้วก็รวมทั้งดาบแดงแต่ว่ากูเอามึงก่อนเลยแล้วกันไอ้น้องเปิดโปร เฮ้ย flicker กูเป็นเหี้ยอะไรเลยไอ้สัส ไม่เกือบไม่ได้นะ ผมว่าผมค่อนข้างที่จะตายเยอะเกินไปแล้วนะ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรตายอย่างเยอะไอ้เหี้ย โอ้ เฮ้ยทำไมมันไม่ได้ยินเสียงสตาร์ทเครื่องวะไอ้เหี้ย skin เหี้ยนี่ เออแล้วกูก็ไม่มีเกราะไง พระเจ้า นี่กูจะเกิดมาเพื่อเคลียร์ creep หนึ่ง wave แล้วกูก็ตายเหรอวะไอ้สัสเอ้ยแต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะที่ป้อมเรายังแบบ ยังไม่แตกมากนะไม่รู้ฝั่งตรงข้ามทำไมมันไม่เอาป้อมเราก็ไม่รู้มาเดี๋ยวกู ต้องฟาร์มอย่างจริงจังแล้วนะ play safe แล้วทีนี้น้อง เวลไม่ต่างนะเวลไม่ต่างนะเวลเก้าต่อเวลเก้านะ เฮ้ยสวยป่ะเพื่อน ไหนล่ะกงเล็บขี้กู โอเคฮะ wave กลางเขานะเดี๋ยวจะเอา wave กลางสักหน่อย มันเอาแดงไปแล้ว เฮ้ยคิวเลน
ของเราถูกโจมตี
เปิดโปรยน้องสตาร์เบอร์ทีมไซ ลบ อ่ะ เสีย flicker ไปแล้วนะเรา ไปฮะไปฟาร์มบนชิวๆต่อนะได้ตัวหนึ่งก็พอฮะรอ ulti cooldown ก่อนค่อยล่านะบิดแจงเขาก็ไม่มี ulti แล้วนะเมื่อกี้เขาใช้กับเราไปแล้ว โอเคมังกรเล็กต่อเลย สลับทำไมเพื่อน เดี๋ยวขอเคลียร์ wave นี้ก่อนแล้วกันถ้าจะสลับ เฮ้ยเอาเหรอถามจริงถามจริงถามจริง ถามจริง ปากบอกจะไม่ตายปากบอกว่าจะ play safe เสร็จตายเหมือนเดิม เลนบนใส่กันอีกปะนะ ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวดันล่างไปดีกว่านะปล่อยมันด้วยเฮ้ยแรดแบกหรือเปล่าวะเกมนี้ ไปแล้วไอ้น้องเลนบนกู เดี๋ยวเอาเลนล่างกับเลนกลางแรกไปแล้วกันลิงลัน ลิงดันกลางอยู่ ช้าง ยื้อไว้นะเพื่อน ไปลิงมันต้องเลือกสักคนแล้ววะโอ้มึงไม่ตีปอมมันไปตีบัฟเฉย คิวเลนโผล่กลาง เฮ้ยสวย มึงไม่มึงมาตีคลิปอีกแล้วไอ้น้อง เดี๋ยวกูใส่เลยช่างแม่งแล้วเว้ย สัตว์ โอ้ แล้วเบื่อเมดตัวนี้จริง สถานการณ์ย่ำแย่ว่ะเขาเริ่มจะสวนแล้วนะ เฮ้ย เรียบร้อยแต่ว่าป้อมเรานำอยู่นะตอนนี้เขาสวนมาแล้วถ้าเรากันได้ก็คงจะดี เอ้ยเปิดโปรสตาร์เบอร์ทีม เอ้ยก็มาดีไอสัตว์ เลนล่างบีเจนะตอนนี้เราตายได้นะ บอกเลย ถ้ามันขี่แล้วใส่ผมก็คือผมล่วงนะผมไม่เหลืออะไรแล้วทั้ง flicker ทั้ง ulti นะแต่ว่ามันไม่เอาอ่ะงั้นเราก็ฟาร์มรอฮะฟาร์มรอ ulti มา ช้างช้างเพื่อน มึงเป็นแท้งมึงก็ไม่ได้ว่านี่นะ รอโอกาสเนี่ย เปิดโปร เก็บ stack สตาร์เวอร์ทีม ก็มาดีไอ้เหี้ยฮู้กูมาแล้วว่ะไอ้น้องกว่าจะนิ่งไอ้สัตว์กว่าจะนิ่งพี่ก็กิ้งมาก่อนว่ะ นะฮะรีเลือดก่อนนะ โอ้โหแม่งเอ้ยป่าเราตายนะโอ้โหอุตส่าห์ไปเก็บมันมาได้ แทนที่จะได้ Dark Slayer เสีย Dark ปะเนี่ย สวยเพื่อน ดีแจนจะเกิดแล้ว เฮ้ยคิวเลนเปิดโปร สไลด์เฮ้ยมันโผล่แล้ว สไลด์ต่อเนื่อง เออกูขอขี้หน่อย ก็มาดีก็มาดีเฮ้ยตายสี่แล้วเพื่อน
単なる幻想に過ぎない。
โอ้เราได้ Dark Slayer นะเฮ้ยสกอร์ตอนนี้กลับมาค่าแปดตายแปดนะครับแต่ว่า assist ศูนย์ว่ะ บอกเลยทุกตัวที่ฟันต้องเป็นของกูเท่านั้น ว่าไงเพื่อน ไม่มา เฮ้ยเปิดโปรสตาร์เวอร์ทีมสไลด์ออก ป่าตายนะ แต่ว่าเราต้องใจเย็นนะเพราะว่าเราไม่มี ulti เราไปหาทำ wave ไอ้สัตว์ แทนที่มึงจะปล่อยบนกูเดินมาล่างแล้วไอ้โอ้ไอ้ควายเอ้ยใครได้ dark วะเมื่อกี้
君は
แม่ง
何があろうと返してみせる。この世界。
ต้องไปดันบนปะเนี่ย รอ ulti ก็ได้วะ สาม ใจหนึ่งก็อยากไปดันใจหนึ่งก็กลัวเพื่อนจะบวกไอ้เหี้ย เนี่ยคลิปล่างเข้าแล้ว เฮ้ยไบโอเจ็บไบโอเจ็บเปิดโปรสตาร์เบอร์ทีม สวย เฮ้ยล่างสวยเพื่อนสวย เหี้ยดีนะช้างแม่งตามกูมาเหี้ย ไม่งั้นกูคงจะล่วงแล้วเลย เหลือตัวอะไรเหลือคิวเลน ไม่น่ายากนะ เอลซูเพื่อนโอ้ตายแล้วนี่หว่าตีป้อมนี้น้อง โอ้ชนะเฉยนะหลังจากที่เราโดนอะไรไม่รู้ตักหยอกตักเยอะนะ เอาละ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับรายการเปิดโปร Channel นะก็บอกไว้ก่อนเลยว่า กว่าจะได้แต่ไฮไลท์แต่ละคลิปแต่ละอะไรเดี๋ยว ลำบากแสนเข็ญนะผมก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งอะนะ ที่ไม่ได้เล่นเก่งเล่นอะไรมากถ้าเก่งก็คงจะไปแข่งแล้วนะไม่คงมาทำคลิปอะไรแบบนี้หรอก เฮ้ยบวกร้อยเลยเหรอ ไหนขอดูคะแนนเราหน่อยนะโอ้คะแนนเรา สิบสองจุดแปด นะเพื่อน กู no assist โอ้มี assist แค่หนึ่งว่ะเฮ้ย damage สามสิบสามนะ เอาละคงไม่มีอะไรแล้วล่ะก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยนะช่วงนี้ก็งานเยอะนะไม่ค่อยมีเวลาได้ทำแต่ก็อาจจะมาตัดให้ดูเรื่อยๆนะขอบคุณทุกการดูการติดตามการรับชมการฟังการคอมเมนต์การกดไลค์ทุกอย่างขอบคุณทุกอย่างเลยโอเคก็ขอให้ดูผมต่อไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณที่มารับชมครับ